สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่วันลุมพินี ห้าสิบแปด นะครับ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่เอก ซูเปอร์บอลสิงห์มาวิน เจอมารัตเกโกเลียน ภาค สอง ชิงแชมป์เฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่ง รุ่น เจ็ดสิบ กิโลนะครับ คู่รอง โจนาธาน ดิเบล่า ป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่ง เจอยอดมวยของเรา พระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัย มวยไทยยิมนะครับ คิกบ็อกซิ่ง ห้าสิบหก กิโลกรัม และคู่ที่เราจะไปคุยกันวันนี้นะครับ ราชันฆ่าไม่ตาย น้องโอ ฮาม่ามวยไทย เจอกับซ้ายอุกกาบาต กุหลาบดำ สจเปียกอุทัย คู่นี้ต้องบอกว่าประกบกันมาเนี่ย เรียกว่าแฟนมวยทำใจลำบากนะครับ แฟนมวยทำใจลำบาก เป็นไทยเจอไทย แล้วก็เป็นคนที่แฟนมวยเนี่ยนิยมชมชอบเป็นอย่างมากนะครับ กุหลาบดำมีส่วนผสมของคนที่คนมวยชอบนะครับ คือพลังในการน็อกเอาท์ กุหลาบดำซ้ายอุกกาบาต เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าน็อกคุณได้ในหมัดเดียวนะครับ ส่วนน้องโอไม่ต้องพูดถึงคนนี้คือยอดมวยนะครับ ที่อยู่ในจุดสูงสุดมาอย่างยาวนาน แล้วก็ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าตอนนี้เขาอยู่ในช่วงที่แบบเลยจุดสูงสุดมาแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เขาพยายามทำนั้น ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยากที่สุด และสิ่งที่นักมวยหลายคนต้องการที่จะเป็นไปให้ได้แบบนั้นนะครับ คือการยืนระยะอยู่ในระดับสูงสุด ให้ได้อย่างยาวนานที่สุด จนเลิก น้องโอมองว่าตรงนั้นคือความท้าทายของเขา และเขาคิดว่าเขาสามารถทำได้ ร่างกายเขายังไหวอยู่นะครับ สองคนนี้ชกกันที่น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ กุหลาบดำ และน้องโอ อ่า น้องโอเนี่ยก็จะเสียเปรียบรูปร่างนิดหน่อยนะครับ กุหลาบดำเนี่ยในวิกิพีเดียเขาเขียนว่าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับผม ส่วนน้องโอเนี่ยในเว็บของวันเนี่ยจะลงตัวเลขว่าน้องโอยังสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรอยู่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยววันจริงเราจะเราจะเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าน้องโอเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรจริงหรือเปล่านะครับ ตัวเท่า Premsuda นะครับ ผมคิดว่าน้องโอเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรเท่านั้น เดี๋ยวยืนเทียบกับกุหลาบดำก็จะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับผม แล้วเราไปดูกันว่าคู่นี้มันเจอกันได้ยังไงนะครับ ทีแรกสุดเนี่ยน้องโออ่ะเขามีรายการขึ้นและที่วันหนึ่งหกหกที่กาตาร์คู่ต่อสู้คือวลาดิเมียร์คุสมินนะครับ แล้วอยู่ดีรายการก็ถูกถอนออกไปน้องโอหายไปนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปเพราะเหตุใด เราก็มารู้คำตอบว่าหายไปเพื่อมาเจอกับบิ๊กแมตช์ ในวันลุมพินี แล้วก็เจอกับตัวดังของไทยก็คือกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่ค่อยดีกับน้องโอเท่าไหร่นะครับอยากให้เขาได้ต่อยในรายการใหญ่มากกว่า ในรายการห้อยตัวเลขของวันมากกว่าได้ไปต่อยต่างประเทศมากกว่าตอนนี้ผมคิดว่าน้องโอต่อยกับใครเนี่ยทุกคนพร้อมที่จะแย่งชิงเนื้อเค้กแย่งชิงชิ้นเค้กไปจากน้องโอทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขาคือยอดมวยเขาคือแชมป์เก่าเขายืนระยะมานาน แล้วเขาอยู่ในช่วงขาลงจะว่ายังไงครับน้องโอเป็นแชมป์ก็เสียแชมป์ให้แฮกเกอร์ตี้นะครับหยิบยื่นชิ้นเค้กของการเป็นแชมป์ให้แฮกเกอร์ตี้ไป แพ้แฮกเกอร์ตี้เสร็จปุ๊บไปสอนมวยที่ต่างประเทศสองเดือนกลับมาเป็นไข้เลือดออกบวกกับไข้หวัดใหญ่ นอน ไอ ซี ยู สี่คืนนะครับต้องกลับมาฟิตซ้อมใหม่กลับมาปุ๊บเจอของแข็งๆเลยนิโคคาริโลนะครับก็หยิบยื่นอันดับหนึ่งให้กับนิโคคาริโลไปเรียบร้อยนะครับนิโคคาริโลนี่คือ ใหญ่ที่สุด ที่จะเป็นหกสิบห้ากิโลกรัมได้แล้วนะครับครั้งนี้เหมือนกันผมผมคิดว่าทุกคนน่าจะมองออกว่าถ้ากุหลาบดำน็อกน้องโอไปสวยๆ นะครับผมผมคิดว่าน้องโอจะหยิบยื่น สัญญาวันใหญ่ให้กุหลาบดำ นะครับทุกคนน่าจะคิดตรงกันถ้าเกิดเหตุการณ์ที่น็อกสวยๆเกิดขึ้นได้เนี่ยผมคิดว่ากุหลาบดำได้ขานชื่อ สัญญา หนึ่งแสนเหรียญแน่นะครับผมกุหลาบดำเนี่ยผมไปดูเขาย้อนหลังเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบผมก็รู้สึกมาตลอดว่ากุหลาบดำเนี่ยเก่งแล้วก็ อายุ ยังน้อยนะครับกุหลาบดำอายุยี่สิบห้าย่านยี่สิบหก เท่านั้นเองก็ถือว่าอายุยังน้อยมากแล้วฝีมือเนี่ยความรู้สึกผมเนี่ยกุหลาบดำสามารถที่จะ พัฒนา ขึ้นไปได้อีกนะครับแต่ถ้าเราฟัง ที่ Premsuda สัมภาษณ์กุหลาบดำไปเนี่ยกุหลาบดำจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าภูมิแพ้กรุงเทพ นะครับผมเพราะว่า อ่าเขาจะบอกว่าเขาเป็นเด็กบ้านนอกแล้วเขาเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยู่ไม่ได้เขาอยู่ต่างจังหวัดอยู่ภูธรเขาสบายใจกว่านะครับที่จังหวัดสุรินทร์บ้านเกิดกุหลาบดำก็แบบขึ้นโครงสร้างมีเวทีมวยทำค่ายมวยของตัวเองแล้วก็ฝึกซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้ากุหลาบดำเนี่ยโอเคถ้าเขาจะไม่ใช้แบบไม่ได้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกในกรุงเทพหรือว่าโค้ชเก่งๆที่มีในกรุงเทพเนี่ย แล้วถ้าเขาอยากคิดว่าเขาอยากจะท้าทายความสามารถตัวเอง ถ้าเขาคิดว่าเขาสามารถเพิ่มศักยภาพในตัวเองได้นะครับเขาคือคนที่แบบขับเคี่ยวมากับตะวันฉายอายุก็ไล่ๆกันแล้วเราดูตะวันฉายตอนนี้นะครับตะวันฉายเอา นะครับผมพาตัวเองไปเป็นแชมป์โลกได้ แล้วกุหลาบดำล่ะ ผมคิดว่าเขาก็ทำตรงจุดนั้นได้ แต่ คือมันต้องทุกคนต้องเอาหมดนะครับ ตัวนักมวยต้องเอา เทรนเนอร์ต้องเอา ทุกคนต้องแบบออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง แล้วคิดว่าจะทำยังไงที่จะพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยก้าวไปให้ได้ไกลที่สุด ให้ได้ไปเบียดกับแชมป์โลกมากที่สุด รุ่นเดียวกับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยนะครับ จะทำยังไงนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องท้าทายของเขา อาจารย์ปุ๋ยสุเทพนคร ระหว่างที่กุหลาบดำเคยซ้อมอยู่ที่ พี เค นะครับ อาจารย์ปุ๋ยก็บอกว่ากุหลาบดำหนักธรรมชาตินะครับ แสดงว่าคือวัตถุดิบติดตัวเนี่ยคือมีแล้ว จะทำยังไงให้แบบไปได้ไปได้ไกลอีก จะเป็นมวยภูธรที่ไปได้ไกลถึงแชมป์โลกหรือเปล่า ก็ต้องออกจากพื้นที่ปลอดภัยมาลองดู ส่วนน้องโอ ผมคิดว่าไม่ว่าผลการต่อยไฟนี้จะออกมาเป็นยังไง น้องโอก็ยังจะชกอยู่ครับ เขาแน่วแน่มากนะครับ และเขาเป็นคนที่มีฟังดูเนี่ย เขาเป็นคนมีความดื้อพอสมควรนะครับ เขาอยากไปต่อ เป็นแฟนมวยก็ต้องสนับสนุนนะครับ เพราะว่าแฟนน้องโอก็มีเยอะนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่า character ของทั้งสองคนเนี่ยเป็นยังไง น้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับ สุดยอดมวยของเรา ก็หลังๆมาเนี่ยผมคิดว่าน้องโอเนี่ยเป็นเป็นมวยฝีมือ แล้วก็บวกกับมวย fighter นะครับ เป็นคนที่มีลูกเตะเนี่ยที่หนักมาก เตะนิโคคาริโลนี่คือสะดุ้ง และเป็นคนที่มีการ set up จังหวะการเตะเนี่ยคือเก่งมากนะครับ เตะได้เร็ว เตะได้แรงนะครับ แล้วก็จุกจิกเป็นที่จริงเป็นคนจุกจิกเป็น แล้วก็เป็นคนมีนาทีทองด้วยนะครับ ก็อย่างเห็นเห็นกันที่เราเห็นกันครับ คือเจอนิโคคาริโลเนี่ย ถามว่ามีนาทีทองไหม มี แต่นิโคคาริโลเนี่ยโดนระฆังช่วยไว้นะครับ เจอลามาซานอฟ เจอแฮกเกอร์ตี้ไม่ต้องพูดถึง อันนั้นคือแพ้จริงนะ เจอลามาซานอฟนะครับ ยกหนึ่งโดนคว้าขายิงหมัดเข้าไปคางก้นเตี้ย ยกสองสูสี ยกสามอยู่ดีๆอ้าวลามาซานอฟยุบ แล้วก็โดนล้วงลำตัวกลับมาชนะได้อ่านะครับ ไปดูสถิติย้อนหลังสามไฟน้องโอ ก็คือทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะฮะ แพ้น็อกยกสองนิโคคาริโลนะครับ ยกหนึ่งมาเนี่ยก็ดูเสียเปรียบนะครับ เจอนิโคคาริโล นิโคก็ใหญ่กว่า อาศัยความใหญ่กว่า ออกหมัดอย่างรุนแรงนะครับ น้องโอยิ้ม ยิ้มนั่นแหละคือโดน เจ็บ แต่เก็บอาการอยู่ แต่แค่น้องโอเนี่ยฟาดแข้ง เตะเจาะยางแค่ครั้งแรกนะครับ ทุกคนมาย้อนดูนะ เตะเจาะยางเข้าเป้าครั้งแรก สะดุ้งแล้วฮะ ขานิโคสะดุ้งแล้ว แล้วแบบคงคิดว่า โอ้โห ผู้ชายคนนี้ทำไมเตะหนักขนาดนี้นะครับผม แล้วพอโดนเตะ แค่เตะแรกเข้าเป้าปุ๊บ อ่า โมเมนตัมเหมือนจะเทมาที่น้องโอเลย เตะ เตะต่อ นิโคพยายามออกหมัดก็กาดแน่นๆไว้ เจ็บอยู่ แต่ก็พยายามเตะ จนท้ายยกนิโคก็ลุกไล่นะครับ เข้ามุม ฟาดหมัด ฟาดหมัด ออกมาหายใจน้องโอเตะ พับ คราวนี้ถอย อื้อหือ ถ้าเหลืออีกสักสามสิบวิ ไม่น่าจะออกลูกนี้ แต่นาทีทองอันนั้นหายไปโดนระฆังช่วยไว้ ยกสองขึ้นมาปุ๊บ น้องโอเดินลุกไล่ ก็ต้องชมนิโคคาริโลว่าเก่งนะศอกขวาของศอกขวาที่เข้าไปเปิ้มเนี่ย สวยอยู่นะฮะ พอน้องโอเข่าแตะพื้นปุ๊บลุกขึ้นมาคราวนี้โดนชุดใหญ่แล้วปับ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  เสียทรงเสียอาการ เอาตัวรอดมาได้มีความฟิตอยู่ เสริมคางมาเอาตัวรอดมาได้นะฮะพยายามกลับมาเตะนะครับ แต่สุดท้าย ด้วยความที่เสียเปรียบรูปร่าง พยายามสวนด้วยการชกนะครับ ก็คนสูงกว่าแล้วศอกมาก็เรียบร้อยเป็นศอกซ้าย ปึ้ม โดนนอนลงไปก็รู้ว่า แพ้ซะแล้ว เจอกับแฮกเกอร์ตี้นะครับ ชนะแพ้น็อกยกหนึ่งแฮกเกอร์ตี้นะก็ก็ต้องบอกว่าแบบจบอย่างรวดเร็วกำลังจะคุมเกมได้แล้วนะครับแฮกเกอร์ตี้ก็ออกหมัดชุด power สี่หมัดบนล่างบนบนเข้าทุกหมัด ปัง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  เละนะครับผม ไฟดับฟึบแล้วก็โดนสามน็อก น็อกที่สามก็สลบหัวทิ่มพื้นก้นโด่งไปเลยนะครับ หน้าตอนนั้นเนี่ยทุกคนดูว่า จะดูว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าแบบน้องโอรีบเกินไปพลาดให้แฮกเกอร์ตี้นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งคิดอย่างนั้นผมก็คิดว่าแฮกเกอร์ตี้มีความฟลุกแต่ตอนนี้ผมว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยพิสูจน์ตัวเองเรียบร้อยแล้วว่าหมัดขวาของแฮกเกอร์ตี้เนี่ย ไม่ใช่หมัดฟลุกแล้วนะ ขวาเข้าน้องโอไฟดับ ขวาเข้าฟาบิซิโอนับสิบนะครับขวาเข้าโลโบกรรมการห้าม ขวาของแฮกเกอร์ตี้ตอนนี้น็อกใครก็ได้นะครับไม่ใช่เรื่องฟลุกแล้วแต่ก็คือยกหนึ่งของแฮกเกอร์ตี้ที่ได้จากน้องโอมาเนี่ยผมคิดว่ามันทุกอย่างมัน ทุกอย่างครับทั้งจังหวะเวลาความรุนแรงทุกอย่างมันเสริมกันหมดก็เลยได้แบบนั้นมานะครับน้องโอเกือบจะกุมคุมเกมได้แล้วแต่ก็คือนั่นแหละครับ มันจบไปแล้วแพ้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ชนะน็อกยกสาม อเวอร์ดี้ลามาซานอฟนะครับลามาซานอฟเนี่ยผมคิดว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าเริ่มจะเปิด เริ่มจะเปิดพิมพ์เขียววิธีการเอาชนะน้องโอได้นะครับคว้าขาน้องโอมารีบยิงหมัดเข้าปลายคางก้นเตี้ยนะครับยกสองสู้กันได้สูสี ลามาซานอฟ footwork ไวนะครับน้องโอพยายามไล่ยกสามอยู่ดีแพ้ความนาทีทองของน้องโอนะครับ เขาบอกลามาซานอฟบอกว่าโดนหมัดเข้าคางไปเนี่ยยังเจ็บอยู่เลยนะครับแล้วก็ช็อตไปเลยน้องโอก็ลุกไล่ชนะมาได้นะครับผมนี่คือ สถิติย้อนหลังสามไฟต์ของน้องโอคือมัน peak มาแล้วครับ รักษาแชมป์ป้องกันแชมป์มาอย่างยาวนาน จังหวะไม่ดี แพ้แฮกเกอร์ตี้ไปนะครับ พอแฮกเกอร์ตี้ไปจังหวะยิ่งไม่ดีใหญ่เมีย ไปสอนมวยพักสมองแล้วมีอาการป่วยนะครับแล้วจังหวะมันต้องมาเจอกับแบบ ของแข็งนะครับแทนที่ได้เจอโลโบตอนนั้นโลโบเสมาเพชรอันดับเหนือกว่านิโคครับแต่นิโคก็โดนดันนะครับ มาเจอน้องโอนะครับน้องโอก็หยิบยื่นอันดับหนึ่งให้นะครับนิโคชนะมา ถามว่านิโคก็เก่งนะครับใหญ่กว่าด้วยนะครับก็ก็ชนะไปก็เดี๋ยวมาดู character ของ กุหลาบดำ สจเปียกอุทัยนะครับ ผมดูกุหลาบดำเนี่ยถ้าทุกคนดูกุหลาบดำเนี่ยจะคิดว่าแบบเป็นคนที่มีหมัดหนัก อะไรอย่างนี้นะครับก็จริงนะครับ แต่พอไปดูแบบที่เจอกับมูซาเยฟนะครับแล้วผมชอบที่สุดเลยกุหลาบดำนี่ต่อยมวยมีสมองนะครับไม่ได้ผลีผามครับนวดเป็นค่อยๆนวดได้ แล้วก็แบบจุกจิกพอได้สายตามีด้วยนะฮะเก็บอาวุธพอได้นะครับแต่ด้วยความที่หมัดหนักไงพอมันหนักปุ๊บแล้วคนโดนมันเป๋ตลอดไงพอโดนเป๋แล้วก็ต้องรีบลุกไล่นะครับไม่ได้โชว์แบบความเป็นมวยฝีมือของตัวเองเท่าไหร่นะครับคือถ้าจะให้บอกกุหลาบดำเนี่ยผมคิดว่าแบบกุหลาบดำเนี่ยเวลาเปิดเกมบุกเนี่ย เปิดเกมบุกแบบมวยหมัด นะครับต่อยหมัดหมัดหนัก เตะขานะครับเตะขาหนักด้วยนะครับตะวันฉายผมดูรีวมาตะวันฉายก็บอกว่าแบบ เจอกุหลาบดำทีไรเดินไม่ได้สามวันทุกทีนะครับไปย้อนดูสถิติย้อนหลังก็คือแบบ ต่อยเดือนละครั้งกับตะวันฉายถึงแม้จะแพ้หมดแต่ตะวันฉายก็บอกว่าผมเดินไม่ได้นะครับเตะหนักมากเตะขาหนักมากบุกแบบมวยหมัดต่อยหมัดเตะขาแต่เวลาตั้งรับเนี่ยนะครับตั้งรับแบบมวยฝีมือนะครับเก็บอาวุธเป็นโยกหลอกได้นะครับยกหลบมีสายตานะครับแล้วก็ ร่างกายแข็งแรงนะครับ จุกจิกได้นิดหน่อยนะครับสุขุมไม่ได้เป็นคนรีบร้อนเดินนวดได้นะครับ หมัดหนักธรรมชาติ นี่ครับกุหลาบดำ แล้วต้องบอกว่าสถิติย้อนหลังสามไฟนี่คือแบบขาขึ้นทั้งนั้นน็อกเรียบ น็อกเรียบหมดเลยนะครับผมคือชนะน็อกยกหนึ่งฮูลิโอโลโบทุกคนเนี่ยฝรั่งมาที่มาเจอกุหลาบดำเนี่ยจะแบบเหมือนกับว่าประเมินกุหลาบดำต่ำไปหรือเปล่านะครับคิดว่าตัวเองจะเอาความรวดเร็วมาชนะกุหลาบดำได้นะครับฮูลิโอโลโบนะครับย่ำใจ ออกหมัดเป็นชุดๆนะครับพยายามออกอาวุธให้รวดเร็วกุหลาบดำก็เหมือนทรงจะไม่ดีก็ตั้งรับอะไรนิดหน่อย พอได้จังหวะออกหมัดปึ้มซ้ายอุกกาบาตแรกทีเดียวก็ทุกคนก็ร่วงหมดโลโบก็ร่วงร่วงแล้วแบบสีหน้าก็แบบทุกคนลองไปดูนะครับสีหน้าของคนตกใจอะว่าแบบเฮ้ย อย่างหนัก อะไรเนี่ยทำไมหนักได้ขนาดนี้ สีหน้าแบบนั้นครับแล้วพอโลโบโดนนับไปแล้วก็ เริ่มคุมเกมแล้วออกหมัดสวนได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ที่สองโลโบก็ลุยๆอยู่ก็โดนสวนมาอีกร่วง นะครับแล้วคราวนี้กุหลาบดำก็ปิดเกมได้เรียบร้อย ชนะน็อกยกหนึ่งฟาริยาอามินิปัวนะครับโอ้ก็ต้องบอกว่าอามินิปัวเนี่ย เสียชีวิตไปอย่างกระทันหันน่าตกใจมากนะครับถ้าผมเคยเห็นใน ไอ จี แต่ว่าไม่ได้เซฟไว้นะครับต้อนรับร่างกลับบ้านเนี่ยกลับหมู่บ้านนี่ยิ่งใหญ่มากแต่สถานที่ก็ดูแบบไกลปืนเที่ยงมากของอิหร่านนะครับไม่ได้ดูเป็นเมืองหลวง ฟาริยามาเนี่ยก็แบบ ลุกไล่ออกหมัดอย่างรวดเร็วทั้งที่ตัวเองเป็นแบบมวยฝีมือนะครับพยายามลุกไล่กุหลาบดำ ก็โดนเปรี้ยงนะครับซ้าย ตุ่ม ลงไปนับนะครับทุกคนตกใจหมดโดนหมัดกุหลาบดำเข้าคางทุกคนตกใจทั้งนั้นครับลุกขึ้นมายืนก็พยายามสู้สุดท้ายนี่ก็โดนซ้ายลำตัวปุกนะครับผมนั่งดูอยู่สดๆเลยที่สนามนะครับผมผมได้ยินเสียงปุกจริงๆนะฮะมันปุกแล้วก็ลงไปนอนเลยฮะแบบโอ้โห หนักจริงนะครับแล้วก็ชนะน็อกยกหนึ่งไทสันแฮริสันนะครับหมัดอุจจาระราดนะครับผม ผมก็เพิ่งมาย้อนดูเมื่อกี้เนี่ยครับคือแค่หมัดเข้าหมัดแรกเนี่ยปังนะครับไทสันดูตกใจทันทีว่าโอ๊ยหนัก ทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับและพอท้ายๆไปเนี่ยพอท้ายๆท้ายยกเนี่ยที่แบบโดนกุหลาบดำลุกไล่มาตลอดเริ่มต่อยพอเหลือประมาณสี่สิบห้าวินาทีเนี่ยหน้าของไทสันเนี่ยเวลาเข้ากอดเนี่ยหน้าเหมือนแบบคิดอะไรบางอย่างนะครับคือข้าศึกมานะครับข้าศึกมาแล้วก่อนจบยกเนี่ยเราสังเกตที่พื้นดูว่ามีหยดแล้วนะฮะมีหยดแล้วนะครับแล้วหน้าก็แบบหน้าแบบหน้าแปลกๆหน้าเหมือนไม่ได้แบบมาพร้อมชกมวยนะครับคือมีเรื่องให้คิดนะครับข้าศึกบุกนะครับลมมันเย็นนะฮะชนะไทสันไปน็อกหมดเลยขาขึ้นมากๆมันก็น่าปวดใจตรงที่ว่าแบบนะมันก็คือเรื่องธรรมชาติครับนักมวยดาวรุ่งกราฟเขากำลังขึ้นอยู่ นักมวยตำนานพยายามยืนระยะกราฟมันก็ลงมานะครับ มันก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าแบบสำหรับกุหลาบดำเนี่ยผมมองที่ว่าเขาท้าทายว่าเขาในตอนนี้พร้อมไหมเขามีดีพอที่จะชนะตำนานได้ไหมแล้วก็ต้องมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอ่ะเรามาดูกันว่าข้อดีข้อเสียนะครับของน้องโอแล้วก็กุหลาบดำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อดีของน้องโอข้อหนึ่งเลยนะครับคือน้องโอเนี่ย set up การเตะเนี่ยเก่งแล้วก็เตะได้หนักนะครับหมัดของน้องโอเนี่ยก็พอได้เพราะก่อนหน้านี้มาเนี่ยเขาก็น็อกลามาซานอฟเขาก็ใช้หมัดนะครับโลโบหมัดเสมาเพชรหมัดนะครับ แต่การ set up การเตะเนี่ยเราก็เห็นจากไม่ว่าแฮกเกอร์ตี้หรือว่านิโคคาริโลนะครับโดนแล้วสะดุ้ง แล้วผมก็คิดว่าแบบน้องโอยังก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ใครใครมาประกบน้องโอเนี่ยก็หวังชนะทั้งนั้นแล้วเพราะก็จะมองว่าแบบน้องโอแบบขาลงแล้วแต่ถามว่าน้องโอยังเหลืออยู่ไหมผมคิดว่ายังเหลืออยู่มากยังไหวอยู่มากเพราะว่ายังสู้กับนิโคได้แบบสนุกการเตะก็ยังหนักหน่วงมากเตะคนที่ตัวใหญ่แบบสะดุ้งขนาดนั้นได้ผมคิดว่ามันก็น้องโอยังเหลืออยู่นะครับน้องโอ เตะหนักอันนี้ไม่มีเครื่องหมายคำถามอยู่แล้วนะครับแล้วก็เตะได้รวดเร็วนะครับข้อสองน้องโอเป็นคนมีนาทีทองนะครับเสียเปรียบอยู่ดีๆก็แบบกลับมาได้ก็อย่างที่เห็นครับ ยกหนึ่งกับนิโคโดนนิโคลุกไล่อย่างรุนแรงด้วยหมัดพอเตะแรกเข้าไปเนี่ยครับนิโคสะดุ้ง โมเมนตัมเกมเริ่มกลับมานิโคก็พยายามกลับมาด้วยวิธีการหมัดนะครับโอก็เตะเตะเตะ เตะปุ๊บคราวนี้สะดุ้งเพิ่นระฆังช่วยไว้ก่อนนะครับถ้าเหลือถ้าเหลือเนี่ยนะครับผมคิดว่านาทีทองของน้องโอเนี่ยอาจจะมาได้นะครับข้อที่สามนะครับ น้องโอเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบกล้าแลกกล้าได้กล้าเสียด้วยความที่ว่าระยะอาวุธของเขาเนี่ยเขาเสียเปรียบตลอดเป็นคนที่รูปร่างเล็กเป็นคนที่รูปร่างไม่สูงในรุ่นน้ำหนักหกสิบห้ากิโลกรัมนะครับเรื่องช่วงชกระยะอาวุธเนี่ยมันก็เสียเปรียบตลอดนะครับเขาก็ต้องเข้าไปแลกเพื่อให้ได้มานะครับเขาก็เป็นคนที่มีตรงนี้นะครับกล้าได้กล้าเสียลุยไปเลย ข้อเสียของน้องโอนะครับก็หลังที่เห็นนะน้องโอไม่ใช่คนละเอียดไม่คนไม่ใช่คนเน้นทุกจังหวะนะครับก็คือถ้าแลก มันก็ไม่ละเอียดมันก็อย่างที่เห็นครับยกสองกับนิโคเนี่ยก็คือลุกไล่เลยนะครับไม่ได้แบบไม่ได้คิดคุมเกมก็เป็นที่มาของการโดนศอกแฮกเกอร์ตี้ก็เกือบจะคุมเกมอยู่และก็การป้องกันตัวก็ไม่ได้ดีก็โดนสี่หมัด power ของแฮกเกอร์ตี้ไปนะครับก็แพ้มานะครับข้อสามก็คือป้องกันตัวเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ได้เก่งมาก ไม่ได้เก่งมากในที่นี้คือเหมือนกับว่า คือ มวยไทยในวันมันนวมเล็กแล้วครับคู่ต่อสู้ที่เป็นต่างชาติเนี่ย หมัดพวกนี้จะดีนะครับ มันจะโดนลุยด้วยอาวุธมวยสากลนะครับถ้าจะลุยโดนลุยด้วยอาวุธมวยสากลเนี่ยมันก็ต้องป้องกันตัวด้วยอาวุธมวยสากลซึ่งน้องโอเนี่ยคือไม่ได้มีตรงจุดนี้นะครับเรื่องแบบยกบัง โยกหัวหลบอะไรพวกนี้นะครับก็คือ ใช้วิธีการกาดเอานะครับนิโคก็เลือกเป้ามานะครับแฮกเกอร์ตี้ก็เข้าทุกหมัดอันนี้ก็คือข้อเสียของเขาเรื่องการป้องกันตัวแต่ถ้าแบบการป้องกันตัวแบบมวยไทยนี่คือแบบ การเก็บอาวุธเก็บแข้งเนี่ยก็คือสุดยอดอยู่แล้วแล้วมาดูข้อดีข้อเสียของกุหลาบดำบ้างนะครับกุหลาบดำเนี่ยหมัดหนักธรรมชาตินะครับข้อหนึ่ง ขอให้เข้าเป้าเนี่ยกุหลาบดำสามารถ ปิดเกมได้ทุกคนนะครับสถิติสามครั้งย้อนหลังเป็นตัวการันตีได้อย่างดีนะครับฮูลิโอโลโบฟาริยาอามินิปัวไทสันแฮริสันนะครับเมาหมัด กุหลาบดำกับทุกคนนะครับข้อสองกุหลาบดำเนี่ยก็คือเป็นคนที่เตะเจาะยางได้หนักหน่วงนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่เห็นครับคือพอหมัดเขาเข้าแล้วเนี่ยใครจะมาเตะใช่ไหมฮะหมัดกุหลาบดำหนักนะครับคือสู้กับมูซาเอฟเนี่ยเตะจนมูซาเอฟเนี่ยโดนคว้าขาแล้วแรงแรงยืนไม่ยืนไม่เหลือครับแบบหย่อนตัวหย่อนตัวก้นแตะพื้นไปเลยนะครับยกสามคือนวดนวดขามาพอสมควรนะครับข้อที่สามเนี่ยที่จริงกุหลาบดำเนี่ยจุกจิกได้นิดหน่อยแล้วก็ไม่ใช่คนผลีผามรีบออกหมัดด้วยนะครับเจอกับมูซาเยฟเนี่ยผมก็ชอบอดทนค่อยๆนวดนะครับพยายามคุมเกม มีเทคนิคนะครับกุหลาบดำเนี่ยชอบ คว้าขาแล้วตุยท้อง หรือคว้าขาแล้ว ใส่ใบหน้านะครับแล้วหมัดแกหนักมูซาเยฟเนี่ยโดนไปมีภาพช้าโดนตุยท้อง หลายทีนะครับข้อเสียข้อเสียเนี่ยคือดูมาสามไฟอะไรพวกเนี้ยสี่ไฟนะครับกุหลาบดำคือไม่ไม่ค่อยออกศอกเท่าไหร่ไม่ออกศอกเพราะว่าหมัดแกหนักมากนะครับคือหมัดมันเข้าไปแล้วอ่ะมันมันไม่ต้องออกศอกแล้วครับคืออาวุธมันแกมีอาวุธเด็ดประจำตัวนะครับคือถ้าแบบแกสามารถกุหลาบดำสามารถผสมผสานอาวุธได้เนี่ย มันก็จะแบบครบเครื่องมากนะครับ ข้อสองก็คือถนัดวงนอกครับ กุหลาบดำเวลาบุกบุกแบบ ต่อยหมัดเตะขานะครับ แล้วเวลาแบบคู่ต่อสู้มาปล้ำเนี่ยก็เหมือนกับว่าพยายาม พยายาม ให้มันจบในนั้นคือรีบรีบให้แบบกรรมการ ไล่แขนอะไรให้กรรมการแยกให้ได้เร็วที่สุด ให้ตัวเองกลับมาอยู่ในระยะที่ ตัวเองถนัดได้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้แบบไปลุย ไม่ได้ไปลุยด้วยกัน ไม่ได้ไปลุยปล้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าแบบมีลูกปล้ำมาด้วยเนี่ยคือแบบวงนอกก็ได้วงในก็ดีเนี่ย จะมีความครบเครื่องนะกุหลาบดำข้อสามเนี่ยแต่กุหลาบดำคือแบบถ้าเจอพวกเร็วมากๆเนี่ยคือแบบมีปัญหานะครับกุหลาบดำไม่ใช่คนที่มี footwork ไม่ใช่คนที่มีเท้ารวดเร็ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับคู่ต่อสู้ต่างชาติมาพยายามลุกไล่กุหลาบดำด้วยเอาความเร็วนะครับ แต่ทุกคนก็ลืมไปว่าไม่มีใครออกหมัดเร็วรวดเร็วได้เป็นชุดๆตลอดกาลนะครับ พอตอนพักก็ โดนซ้ายอุกกาบาตไป แล้วถ้าเป็นน้องโอ๋ล่ะ ถ้าอยากจะชนะกุหลาบดำ ต้องทำยังไงนะครับผม ผมคิดว่าข้อหนึ่งเนี่ยน้องโอ๋เตรียมไปนะครับ คือแบบต้องจุกจิกหน่อย น้องโอ๋ต้องแบบจุกจิก เขี่ยเท้า ถีบขาหน้านะครับ ไม่พยายามให้กุหลาบดำเนี่ยเดินเข้ามาสะดวกนะครับ มวยที่มีหมัดหนักขนาดนี้ แล้วเป็นฝ่ายเดินลุกไล่เราเนี่ย ถ้าโดนเข้าเป้าก็คงจะจอดับได้ง่าย ๆนะครับ ก็ต้องแบบจุกจิกกับเขาไล่แขน ปล้ำตีเข่าอะไรพวกเนี้ยต้องเตรียมไป แต่น้องโอไม่ได้น้องโอไม่ได้ปล้ำตีเข่าแล้วผมไม่เห็นแล้วไม่เห็นนานละ นะดูย้อนหลังมาคือไม่เห็นแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นละเป็นเป็นวงนอกเต็มตัว striker ข้อสองก็คือน้องโอการ์ดสูงป้องกันคางตัวเองดีๆนะครับ ตอนนี้เรียกว่าแผล แล้วก็พิมพ์เขียว ที่จะเอาชนะน้องโอเนี่ยคือมันชัดแล้วนะครับ มันถูกเปิดโดยแฮกเกอร์ตี้แล้วก็นิโคคาริโลนะครับ ทุกคนก็จะมองว่าตอนนี้น้องโอไม่เหลือคางแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องปกป้องตรงนี้ตัวเองไว้ที่ดีนะครับ ไม่อยู่ในเชือกพยายามอยู่บนกลางเวที อย่าพยายามไล่โดนเชือก ไล่ไปใส่เชือกแล้วโดนหมัดเป็นชุดๆจากกุหลาบดำผมคิดว่า ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ พยายามจุกจิกเข้าไว้นะครับเคลียร์เคลียร์กุหลาบดำออกไปพ้นทาง ข้อสาม อันนี้ผมคิดว่า สำคัญที่สุด เราก็วิเคราะห์กันว่าแบบทำไมยกสอง กับนิโคคาริโลน้องโอถึงแบบ รีบทำไมถึงรีบที่จะเข้าทำ ก็คำตอบก็คือผมคิดว่าเขาอยากชนะ เขาอยากให้ตัวเองเนี่ยกลับมาสู่เส้นทางของผู้ชนะ เพื่อ กลับไปเอาแชมป์จนลืมไป เขาก็บอกเองไปว่าเขาลืมจุกจิก เขาน่าจะจุกจิกกับนิโคคาริโลต่อ เขาลืมศักยภาพของตัวเองไปว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง มันเป็นเรื่องของก็คือมันเป็นเรื่องของจิตใจนะครับ คือแพ้น็อกแฮกเกอร์ตี้มาอย่างแบบสลบขนาดนั้นเนี่ย เขาก็พยายามแสดงให้เห็นว่าเขายังไปไหวอยู่ เขายังมีแรงอยู่ เขายังเป็นยอดมวยอยู่ สิ่งพวกนี้มันก็คือ ความแพ้มันสร้างความกดดันให้นักมวย แพ้ครั้งที่สองเนี่ยกับนิโคคาริโล ผมคิดว่าความกดดัน ผมคิดว่ามันมีมันไม่ได้ไปด้วยจิตใจปลอดโปร่ง สีหน้าท่าทางแววตาตอนขึ้นเวทีเจอกับนิโคคาริโลเนี่ย การถอนหายใจการอะไรต่างๆเนี่ยถึงแม้จะเป็นยอดมวยนะครับ มันก็มีความผมคิดว่าเขามีความตื่นเต้นอยู่มันมีความกดดันอยู่นะครับถ้า พยายามคุมเกมแล้วก็เอาตัวเองมา สู่เส้นทางของชัยชนะได้เนี่ย พยายามเอาชนะ จิตใจตัวเองให้ได้นะครับใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่ตัวเองมีในความเป็นยอดมวยผสมทุกอย่างเข้าไป แล้วก็พยายามชนะกุหลาบดำให้ได้เนี่ยไม่ได้รีบร้อนไม่ได้ผลีผลามอะไรพวกเนี้ยก็อยากจะให้พกจุดนี้ไปนะครับก็น่าจะชนะได้แล้วถ้าเป็นกุหลาบดำเป็นกุหลาบดำตอนนี้ แผลมันเปิดแล้วสำหรับน้องโอนะครับวิธีการเอาชนะของน้องโอ มีคนทำให้เห็นสองคนแล้วเป็นกุหลาบดำ ต้องเดินกดดัน ปล่อยหมัดแรงๆ พยายามให้หมัดเข้าเป้าให้ได้ตัวเองก็เคยทำกับไทสันแฮร์ริสันได้นะครับเดินกดดันทำกับฟาริยามาแล้วทำกับฮูลิโอโลโบมาแล้วกราฟมันขาขึ้นขนาดนี้ทำไมล่ะจะทำกับน้องโอไม่ได้ถูกไหมฮะถ้ามีความมั่นใจ ก็สามารถที่จะทำได้ข้อสองลูกเนี่ยเป็นลูกเก่งของกุหลาบดำนะครับเขาใช้บ่อย คว้าขาคู่ต่อสู้มาแล้วตุ้ยท้องหรือใบหน้าน้องโอเนี่ยเป็นคนชอบเตะ ผมคิดว่ากล้าม ความจำกล้ามเนื้อเขาเนี่ยเตะออกมาเป็นธรรมชาติตัวเองเข้าตาจนต้องเตะเจอสเต็ปมันออกไปโดยแบบ automatic สมองสั่งเลยครับแล้วถ้าแบบเตะมาหลวม แล้วเข้าไปสู่เทคนิคที่กุหลาบดำถนัดคือการคว้าขาแล้วตุยท้องถ้าน้องโอไม่ระวังจุดนี้แล้วกุหลาบดำเตรียมแผนนี้มาใช้แน่นอนนะครับอาจจะได้นะกุหลาบดำอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้ข้อที่สาม อาศัยความหละหลวมของน้องโอแล้วก็รีบออกอาวุธเป็นชุดๆนะครับผมน้องโอต้องเข้ามาทำนะครับน้องโอก็เป็นคนคิดว่าแบบเขาเตี้ยกว่าถ้าเขาแบบไม่เข้าทำ เขาจะได้อะไรนะครับถ้าถ้าน้องโอแบบพลีผลามออกมาไม่ละเอียดจังหวะเผลอตอนนั้นนะครับรีบสวนให้รวดเร็ว ออกเป็นชุดๆถ้าหมัดเข้าเป้าก็อาจจะชนะได้นะครับ ส่วนผลการแข่งขัน ก็ต้องขอคาดเดาว่าคาดเดาได้ยากมากนะครับผมกลับไปดูน้องโอกับนิโคคาริโลเนี่ยเขายังเก่งอยู่นะครับ ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดกันว่าเขาไม่เหลืออะไรแล้วเขายังเก่งอยู่ แต่กุหลาบดำมาด้วยความมั่นใจชนะรวดสามครั้งแต่สิ่งที่น่าจะกดดันกุหลาบดำตอนนี้ ถ้าเขาเหมือนกับว่าถ้าเขารู้ตัวว่าถ้าเขาชนะน้องโอได้ เขาจะได้เขาจะได้ไป สัญญาวันใหญ่ และเขาทำอะไรที่ไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันก็อาจจะเปิดช่องให้น้องโอชนะได้ส่วนน้องโอก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับตอนนี้การป้องกันตัวต้องมากุหลาบดำหมัดหนักซะขนาดนั้นถ้าป้องกันตัวไม่ดีก็มีสิทธิ์ที่จะจอดับได้ผลการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่าคู่นี้เดายากนะครับ แต่ก็ขอเดาสักนิดหนึ่งผมคิดว่าน้องโอชนะคะแนน เดานะครับเดา ผู้ชนะระหว่างคู่นี้นะครับน้องโอถ้าชนะกุหลาบดำได้ ก็คิดว่าน่าจะผลักดันตัวเองเข้าสู่เส้นทางของการไล่ล่าแชมป์อีกสักครั้งหนึ่ง ลองดูนะครับว่าคู่คู่ต่อไปจะเจอใคร จะกลับไปเจอกับวลาดิเมียร์คุสมินไหม หรือว่าจะเจอคนมีอันดับเช่นเสมาเพชร หรือว่าโลโบ ความเคลื่อนไหวของแฮกเกอร์ตี้ตอนนี้มันไปชัดเจนกับทางของซุปเปอร์เล็ก ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงยังฝุ่นฝุ่นฟุ้งอยู่นะครับ ส่วนกุหลาบดำนะครับ ผมคิดว่า ถ้าเขาน็อกน้องโอเนี่ย ผมว่าเขาไป ONE ใหญ่แน่นอน น้องน้องโอสวยๆเขาไปไป ONE ใหญ่แน่ๆ แล้วผมก็รู้สึกว่าเขา มีส่วนผสมที่ดีพอที่จะปรุงแต่ง ให้ไปได้ไกลกว่านี้ ไปให้ได้แบบตะวันฉาย ผมคิดว่าเขามีก็มาดูกันว่าวันจริงจะเป็นยังไง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ